สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะผมวันนี้จะมา cast เกมนี้ตามเดิมครับ วันนี้จะได้ ใส่ หูฟังด้วยมีไมค์นะครับ โอเค วันนี้จะมาตอนนี้ผมก็ได้เก็บตังค์ซื้อปืนไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับ คลิปแรก ก็ รู้สึกจะพูดมั่วเป็นพิเศษนะครับ ก็ต้องทนไปนะครับ โอเค เลยดีกว่า คราวนี้จะเล่นกันแค่สอง คราวนี้เราจะเล่นกันแค่ สองตาแล้วนะครับผม ตานี่โหดมาก ดูครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เนื้อย่างครับ แหม เนื้อสเต๊ะ ดู โอ้ ตีโหดมากครับปืนไฟดูครับท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะนี้เรายังไม่เจอโซเดมาคอมนะคะ level up เราจะอัพการรีเลือด โอเค เราไม่ต้องห่วงครับ เรื่องอย่างเงี้ย เราห่วงแต่รีเลือด โอเค ไปเลย รู้สึกว่าผมเพิ่ง มึนๆงงๆอยู่ เล่น Terraria มาเมื่อกี้นี่เองครับผม โอเค ก็เลยแบบเสียงแหบนิดหน่อย เนื่องจากว่าไม่ได้พูดแล้วหิวน้ำมากๆงกงกงกทำอะไรคุณตำรวจ แหม ดิฉันคือใจตำรวจหญิง อะไรนะจำไม่ได้ โอ้ สอยหมด double kill triple kill what the kill สอยหมดเลยบนอะไรของกูวะเนี่ยโอ้ โอ้ my god อ่ะ อัพเลเวลเหรอ ไม่มีเรื่องที่กูอัพเลย มันจะสุ่มการอัพให้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าที่ดูมาเมื่อกี้เนี่ย เวลาอย่างเช่น level up ปุ๊บเนี่ย จะดูไง level up เนี่ย ขีดสีเหลืองแล้วก็สีแดงนี่คือเลือดนะครับ โอเค บอกเขาทำไมอ่ะ เขาอาจจะรู้ก็ได้ จะตายห่าแล้ว ขอลบก่อนนะคะ level up level up อุ้ย เอาอะไรดีวะ สองอย่างสามอย่างนี้ดีชิบหายเลย เอาเลือกกันแล้วกัน เอาไว้ที่หลังนะ เสียใจด้วย เสียใจอะไรวะ เฮ้ยช่างมันเถอะจังหวะนี้ เราทำการตีให้มันตายห่าอุ้ยอ้วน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 หลบก่อน ต้องหลบอีอ้วนก่อน เก็บอะไรกูเก็บหมดอะจังหวะเนี้ย เฮ้ย อะไรดีวะ damage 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 เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ โอเคครับ จังหวะนี้ แม่งมากันอีกแล้ว น้องหมาคอมไม่มาเหมือนเดิม นี่การชนะไอหมาคอมมันก็โอ้โห มาพอดีเลยเว้ย โอ้ จะตายแล้วติดพิษตายจนได้เฮ้ยค่าได้สูงสุดเลย เท่าไหร่วะค่าได้สูงสุด ไม่ได้มอง เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง มาหมานิดหน่อยครับท่านผู้ชม เสียงเพลงอะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินก็ได้เว้ยแต่ผมได้ยินอะโคตรเสียงดังเลย ตอนนี้ผมจะเก็บตังค์ซื้อเนี่ยครับเนี่ยหมา โอเคเราเล่นกันเลยดีกว่าเราจะ โอ้ยง่วงกี่โมงวะ 3 ทุ่มทำไมตอนคลิปแรกกูแคสไปไม่กี่ทีกูก็ไม่ง่วงเลย ทำไมคราวนี้กูง่วงง่วง นี่ง่วงเป็นพิเศษ มายิงกาดดูแซ่ไฟปึ้ง นี่เก็บตังค์กันดิ damage แล้วกันไม่มีอะไรทำ ครับท่านผู้ชมครับถ้า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ได้อ่านนะครับต้องขออภัยด้วย คือเกมเนี้ยอยากให้มันเล่นออนไลน์ได้เลยนะ ถ้าใครรู้จักพวก แอดมินหรือ GM เลยหรือคนสร้างเกมนะให้บอกเขาแบบสร้างออนไลน์ให้หน่อยด้วยนะครับผมต้องการ ด่วนๆ และปืน ก็ขอเยอะๆด้วยนะครับท่านผู้ชม เอ้ย ไอ้คนสร้างเกมอะ ขอปืนแบบเยอะเลยใช่ไหม รู้สึกว่าปืนมันน้อยมากเลยมีแค่ไม่กี่กระบอกอะคิดดูดิ มีแม่งไม่ถึง10กระบอกอะ ง่วงนอน วันนี้ก็วันแสนสุขสบายนะครับ การบ้านไม่มีก็เลยมานั่งแคสเล่น โอ้ยติดสถานะติดอย่างยืดเพิ่ม damage โอ้ เชดโอ้เชดโอ้เชด โอ้ชีตูดโอ้ยเดี๋ยว ย่างเนื้อไม่ถูกแล้วโอ้เนื้อไม่ ตีมงตีม่วงนั่นแหละ เอาตายเมื่อไหร่วะไม่ได้ดู ตอนนี้เลือดผม150ครับถ้าได้โอ๊ยถ้าท่านผู้ชมเห็นครับโอเค พูดเลยวะพูดผิดอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ my god โอ้ my god ตรงนี้เราจะทำการย่างเนื้อเฮ้ยเจ็บหมาค่อมหมาค่อมมาวิ่งมาแล้ว ไม่หมาค่อมหมาค่อมหมาค่อม ตายซะหมาค่อม วิธีการชนะหมาค่อมแบบง่ายๆคือต้อง รอมันชะลอก่อนนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด เพิ่มเลือด200โอ้โคตรเยอะเลือด ติด ชิบหายติดเดี๋ยว เอ้ยติดเดี๋ยวแม่งปืนพังอีกโอ้ ปืนแม่งชำรุดอุ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวขอหลบก่อนขอหาที่หลบก่อนครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนลุมเล้าจากแฟนคลับนะครับ โอเค reload แล้ว อะไร จังหวะนี้เล่นไป2 นาที 33 วิ แต่การถ่ายคลิปมึงถ่ายเป็นกิโลกิโลโอ้ ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปแรกก็จะ มีปืนพกปืนเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เรามีปืนไฟกับปืนรัวแล้วที่ ปืนรัวตอนนี้ผมยังไม่ใช้นะครับโอเคอัพไปนี่เติม HP ต้องการเติมไปเยอะเลยเวลาโดนโจมตีจะได้เลือดเพิ่มมาเยอะโอเค เสียงผมอาจจะพูดเสียงดังไปหรือเปล่าหรือว่ากูบ่นไปเองเดี๋ยว โอ้เยอะไปเดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god ขอหลอกกูเลือด regen ก่อนเอ้าไม่ regen แค่4วะ งง ฮะ regen แค่4ช่างมันโอ้ my god อัพขออัพ นี่แล้วบวก6วิไม่เป็นไรหรอกเอ้ย บวกเลือด6ต่อ50วิเอ้ย5วิ50วิพ่องานเก๊รำคาญอย่ามาใกล้ ขอให้กูมีเป็นสุขเป็นสุขเถอะอย่าไปเว้นกับกันแลกกันเลย ปืนพังจนได้ใช้จนมันเลย เอาดิย่างเนื้อสเต๊ะหมูสเต๊ะกระทะบ้านเรา โอ้โหเจ็บเลือด250ครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้นี่คือเลือดที่เยอะที่สุดของผมนะครับปกติเยอะสูงสุดแค่200อุ้ย ฟาดว่าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ย เอ้ย โอ้ ตำรวจแม่งโคตรเถื่อนคิดดูดิ เผาย่างเนื้อตำรวจ365ตัว ท่านผู้ชมครับดูเลือดกับหลอด EXP โคตรแตกต่าง เราจัดการโซนนี้ก่อนนะครับผมโอเค จัดการแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีก่อนเดี๋ยวติดติดเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ my god holy shit holy shit เดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าโอ้พระเจ้า8 วินาทีกูเอากูก็เอาแค่นี้กูก็เอาเดี๋ยว ท่านผู้ชมครับจังหวะนี้รู้สึกว่าปืนเรามันจะพังหัก แบบตายห่าไปแล้วตอนนี้ นะครับจังหวะนี้ครับปืนเราใช้ได้ช่วยขณะต้องรีบยิงครับ โอเคเอ้ยได้ magazine มาแล้ว magazine อะไรอ่ะเอ้ยถูกแล้วนี่หว่า โอเคจังหวะนี้เอ้ากระสุนให้ใช้นี่ได้เว้ยเอ้ย8 บาทกูก็เอา รอบนี้นานว่ะ4 นาทีโอ้ย่าง ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ละลายว่าเกาะ เฮ้ยตีเอื้อ เอื้อ ตายยังตายยัง โอ้ชักปืนพกมาอีกเผาทิ้งเลย เลเวล10ครับท่านผู้ชมตอนนี้ ต่อ5 นาทีครับจังหวะนี้ เลือดเราจะอาจจะถึง600หรือเอ้ย น่าจะใช่600หรือไม่เราดูกันดีกว่าไอ้บึ้ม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 แม่งมา ไม่มีมีแต่ regen เลือดโอ้เกาะก็ไม่ได้เออโดนชนโดนลุกขึ้นมาก่อนโอ้ยจะตายหาเอาโอ้ my god โอ้ กดตีรัวๆเลยเดี๋ยวท่านผู้ชม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจังหวะนี้โอ้ my god โอ้ โคตรมหาศาลเงิน โอ้ โอ้ เงินโคตรเยอะ โอ้ อัพเลยครับ จังหวะนี้เราจะอัพเกราะนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นกูไม่มีอะไรให้อัพแล้ว ความเร็วกูไม่เน้น ความเร็วในการวิ่งกูไม่เน้น ชอบเดินไปช้าๆแล้วค่อยๆตีไปก็ได้เว้ย ไม่จำเป็น มาเรือที่รีเจนทีละ10เว้ย ลดไว้ตัวหนึ่งก่อน หรือซามูไรไหลบา หมาไม่กลัวเว้ย6 นาทีแล้ว แต่ไอ้รอบเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้นับอ่ะ ลืม ไม่ได้มอง น่าจะ1 นาทีมั้ง ถ้าจำได้ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ กูขอหนีจากตรงนี้ก่อน อ๋อ โดนลุมเล้า โอ้ my god สถานการณ์ลุมเล้าแถมบวกแหลก บวกแหลก จังหวะนี้บวกแหลก โอ้ my god แหลกกระซอย แหลกกระซอย อ่ะ คราวนี้จะบวก นี่เครื่องลดอุณหภูมิ รู้สึกว่าปืนเราร้อนมาก ร้อนแรง เผาสวนกล้วย เอ้ย ไร่ข้าวโพดปะ โอ้ ตรงไหนมองไม่เห็น โอ้ my god โคตรเกลียดสวนกล้วย กูเกลียดสวน โอ้โห มึงตีแบบรถรัวๆ จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราเล่นกันไป6 วิ เอ้ย 6 นาที โอ้ เลือดเหลือ50แล้วเมายาเลย อ๋อ เฮ้ย เลือด โอ้ย เห็น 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 เห็นสีเขียว อ๋อ ได้แล้ว เงย ยิงมั่ว เออ อ้าว ตายได้ไงวะ งง โอ้ ตายได้ ช่างแม่งเถอะ โอเค เราได้ทั้งหมด10 เวท 650 ตัว นั้นแต้มทั้งหมด 18,245 point เอ๊ะ 5,000 แต้ม โอเค ถ้าใครมียอดคะแนนมากกว่านี้ครับผม ช่วยถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปแบบเป็น ถ่ายคลิปมาให้ผมดูเลยก็ได้นะ โอเค ได้408 บาท ไปยังที่ห้องรอกันเลย วันนี้ โอเคครับผม วันนี้เราได้อยู่ด้วยกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้น่าสงสัยมาก เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับ ตามคนเล่ามานะครับ โอเค สุ่มเลย สุ่มได้ตัวใหม่ โอ้โห ตัวอะไร ไหนลองไปดูกันดีกว่า แล้วหาตัวเราต้องหาตัวพวกนั้นอีกครับ ตัวนี้เน้นอะไร โอ้โห เน้นตีติดคริ แสดงว่าเป็นหัวขโมยติดคริ อ๋อ คือเพชรนี่ ไม่จำเป็นต้องซื้อละครก็ได้เว้ย เราก็สุ่มได้เว้ย คุ้มว่ะ คุ้ม คุ้ม โอเคครับ ท่านผู้ชมถ้าอยากเล่นเกมนี้ พิมพ์ชื่ออะไรครับ อะไรวะ ครับ Zombie of War หรือเปล่า จำไม่ได้ โอเค โปรดติดตามผมในคลิปต่อไป ขอนำเสนอโดย TNV Gamer ข้างหลังไม่นับนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็โปรดกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ เรื่องจริงๆนะ อย่าลืมนะเว้ย โอเค บาย เอ้ย ถ่าย